อยู่นี่เอง ถ้าไม่มีเรือนทองบ้าๆนี่ เสด็จพี่ก็ไม่มีทางพิสูจน์อะไรในตัวข้าได้ ขอร้องล่ะ ขอให้ข้ายกเรือนทองนี้ได้ด้วยเถิด
นางกุลานางเด็กเมื่อวานซืนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
นางกุลา ยกเรือนทองไม่ขึ้นหรอก
แต่ข้าว่านะข้าอยากให้มันยกขึ้นสักครั้งหนึ่ง
ข้าก็ยกเรือนทองหลังนี้ได้ ข้าทำได้ ข้าก็มีบุญญาธิการเหมือนนางองค์หญิงนี่หว่า แม้แต่ดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบังมาหลายคืน แต่จู่ๆก็กลับสว่างไสวเต็มดวง ให้มันรู้ไปว่าข้าจะเผาเรือนทองนี้ไม่ได้
พอได้แล้วกุลา อ้าวองค์หญิงเพคะ เหตุใดจึงนำเรือนทองมาเผาเช่นนี้ล่ะเพคะ หรือว่ากลัวคนจะรู้ความจริงว่าเจ้าไม่ใช่องค์หญิงแต่เป็นนางกุลาคนป่าใจดำ
งั้นก็ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจะต้องพิสูจน์ด้วยการขึ้นไปบนเรือนทอง
เมื่อกี้ข้ายังยกเรือนทองนี้ได้ งั้นข้าก็ต้องขึ้นได้เหมือนกัน
ยายจะยอมให้นางกุลามันขึ้นบนเรือนทองจริงๆเหรอ
ข้าแค่ทำให้นางกุลามันชะล่าใจ หลังจากนั้น ข้าก็จะทำแบบนี้
อ้าวองค์หญิงไหนบอกว่าเป็นองค์หญิงตัวจริงไงเพคะ ไงถึงถูกถีบตกเรือนลงมาแบบนี้